สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห ติ่งนางบัวบาน ถึงกับดิ้นพล่านพล่านเลยนะครับ FC ทุกท่าน เรียกได้ว่าต่อมอิจฉาแตกออกนอกหน้าเลยก็ว่าได้นะครับ FC ทุกท่าน ติ่งสมองกลวง สมองไหลนะครับ ทันทีที่เพจดังนะครับ เพจคลิปเด็ดประเทศไทย ได้โพสต์ข้อความว่า แรงมาก ผยบ.ฟินแลนด์ ประกาศขายรถตู้ป้ายแดง ชาวเน็ตบอกคันนี้คุ้นๆ เหมือนเพิ่งเห็นที่ไหนนะ นะครับ เท่านี้แหละครับ ก็มีติ่งนางบัวบานดิ้นพล่านพล่านเลยนะครับ โดยโพสต์ข้อความว่า ความอยากเอาชนะ แน่จริงทำไมไม่แจกฟรี ความอยากเหนือโลก คือรถสีนี้มึงซื้อได้คนเดียวหรือ ต่อไปมึงสั่งทำสีพิเศษทุกคันนะ จะได้ไม่เหมือนใคร ไม่ต้องมีใครเหมือน บักอันนี้หนักแล้วนะครับ FC ทุกท่าน ไม่รู้ว่าใครหนักกันแน่นะครับ FC ทุกท่าน ติ่งคนนี้มาดิ้นพล่านพล่านทำไมล่ะครับ เหมือนคนเมายากันยุงหรือเปล่านะครับ สติสตังค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะครับ แล้วเธอมาวุ่นวายอะไรล่ะครับ กับเขาประกาศขายรถล่ะ แบบนี้ศรีธัญญาต้องรีบมารับตัวไปแล้วนะครับ FC ทุกท่าน เพราะว่ามีคนไข้หนีออกจากโรงพยาบาลนะครับ รถก็รถของเขา เขาจะขายมันก็เรื่องของเขานะครับ รู้ไหมเขาขี้เดียดแม่เธอขนาดไหน หลังจากที่โพสต์นี้ลงก็มีชาวเน็ตมากมายเลยนะครับ ก็ได้เข้ามาถล่มเม้นต์นี้เพียบเลยนะครับ เราไปอ่านกันนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ FC ทุกท่าน โดยคอมเมนต์แรกบอกว่า อีแตงโม ไปอยู่ที่ที่เธอชอบนะ อย่าเสือกเข้ามาวุ่นวาย เขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา ไม่ต้องมาสะเอะเข้ามาเสือกนะ นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเสียดายซื้อไม่ทันค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าคนมีสมองจะไม่ออกเหมือนกันกับผัวเก่าจ้า ชอบมีประเด็น ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนอื่นเขาซื้อหมดประเทศก็จริง แต่เขาเกลียดแม่มึงค่ะ เขาเลยขายทิ้ง คือเขาไม่อยากใช้รถเหมือนแม่มึงเนาะ เกลียดก็คือเกลียดนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าติ่งคุณภาพเดียวกันทั้งหมด อิจฉาหรือ ทำได้เหมือนเขาไหม นี่คือคำถามของคนที่เกิดมาให้แม่เจ็บจุดจุดจุดซื่อๆนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าซื้อมาเงินสดเนาะ ขายแล้ว ผิดหัวมึงบอ บอกให้อีเบี้ยวขายสิ สิขายได้บ่ ขายได้อยู่ติ เงินผ่อนเนาะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า แล้วรถเป็นร้อยเป็นล้านรุ่น 100 ล้านสี ก็คือบ่ไปซื้อละยายเอ้ย ไปบอกแม่เจ้าเด้อ ยาย ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า จริงค่ะ ยังอยากจะออกมาให้เหมือนเขาอีก ซังปานนี่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า สิซื้อสิขายมันหนักหัวส่วนไหนของคุณ มึงคะ เงินเขาจ้า เงินเขา สติเนาะหนู ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ที่ว่าหนักอะคือป้าหรือเปล่า แหกตาดูก่อนไหม ค่อยมาว่าเขา เอาเวลาไปส่งกำลังใจให้ทางนั้นก่อนจ้า มีรถละมีงานก่อน ยังวงใหม่อะ ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า นี่แหละเขาเอิ้นว่าอิจฉาและเลียนแบบเขานะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าติ่งดิ้นเฉยเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขาอยากขายมันบ่มาแล้ว เขาก็ยังบอกอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ถ้าเป็นกูนะ แม้แต่เห็นหลังคาบ้านก็ยังขี้เดียดนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไผกันแน่อยากเอาชนะ บ่แม่นอีอันนั้นหรือนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในโพสต์นี้ของเพจดังประเทศไทยนะครับ FC ทุกท่าน